ก็ผมรายการทำสุดท้ายครับ ซึ่งตามกฎเดิมเคยแล้วก็เรื่องเอาด่านที่คนน้อย อ่าตอนนี้สี่คนเลย ต้องเอาคนน้อยครับผม เดี๋ยวเกมมันแหลก <laughs> ถ้าได้ยินเสียงเด็กก็ประทานโทษด้วยครับ ประทานโทษด้วยนะครับ โอ้ ประทานประทานโทษนะนะครับ <laughs> หนึ่งคลิป เราจะความตั้งแต่คลิปเลยเนี่ย อ่ะ รอดูครับว่าโอ้ย ซ้ำเติมออกผู้เหนือเมฆ นี่ รถไม่เป็นไรเลยรถคงคนมาก ศูนย์บาทเอ๊ะ <laughs> อีเออเออเอา ไม่เป็นไร ตอนนี้เราจะมาลองครับผม ว่าเราจะเดฟไหมถ้าเรา กระโดดมาโดยไม่มีรถ อ่า ครับผม อืม เยอะ โย ยอ ปัก ไม่มีแรงเลยครับ ธรรมดาธรรมดา เอ้ยรถไปนู่นเบล ฮะ เอ้ยทุกคนอาจจะ เกลียดรถใส่เนี่ยผม พี่ อาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่เอารถใส่ดิเอารถสีอื่นมาอ่ารถสีขาวผม จุกเลยล่ะ อ่ะ อ่า วันนี้เราจะเป็น นักโดดร่มกันไอ้โยโอ้ย เดี๋ยวนี้เราจะไปไล่กวดคนอื่นครับ อืมทดลองทดสอบของแรง เราจะเราจะไล่กวดคนอื่นก็ต้องเป็นด่านนี้มีคนเยอะ ซึ่งเรามาด้านมีกี่คนวะเนี่ย แค่นี้เดียวนะ ขนาดไม่มีคนเยอะในนี้ เอาด่านในเรียที่ อ่ะสักเจ็ดสิบเจ็ดคน อืม โอ้โหแหลกแม่เลยครับเล่นด่านเยอะๆอ่าทุกคนเบื่อเอารถสีขาว <laughs> ผมก็รู้สึกว่า เข้ามาก็แหลกแล้ว โอ้ยผมบอกว่าดันนะนี่มีคนเยอะนี่ ผมแหลกชัวร์ผม เอามา นี่ โอ้โหมานู่นครับผมแหลก บอกแล้ว เกมอย่างนี้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนมันถือว่าน้อย โอ้ยแล้ว มันก็เหลือเล่นเกมนี้มันเหรอ เออเล่นไปมันก็เพลินไปนะครับ แต่วันนี้มันไม่ใช่เป้าหมายเรา เป้าหมายเราคือไว้ปวดคนอื่นครับ ไอ้นะ โอ้ยทนได้จริงเชียว เอ้ยไม่คนชื่อนี้ชื่อนั้นวะ คลิปฮิสแล้วมั้ง ไล่ตำรวจเนี่ยครับเราเป็นรถ รถอะไรเนี่ย รถนอกเครื่องหมายครับผม มีแต่ตำรวจนอกเครื่อง เครื่อง เครื่องหมาย เรารถนอกเครื่องหมายครับผม คือรถผิดกฎหมาย เอาเอาเอามาแล้วอ่ะ ไปงี้ดิ ไปงั้นก็มันนะดิ มันตรงไหนวะ เรามาอยู่ในสู่เสียง แห่งความแหลก อ่ะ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  แหลกอะ จำเบอร์ไม่ได้เบอร์ ไปนะ จับแล้วภาพเป็นความแหลกจริงเบย โอ้ด่านหนึ่งความแหลก โอ้ยไปด่านอื่นเขาร้องไม่เอาแล้ว ไม่เล่นกับคนอื่นแล้วเอายี่สิบสี่คนก็ได้วะ ยังไงก็พอมีคนนะครับ รถเข่าแห่งความเทพ นี่ ฮะเคยได้ยินมาของความเทพโอ้ไม่แหลกด้วยแล้วก็มี รถด้วย ฮ่า จะชนเขา ไม่ จะแข่งรถกับผมเลย ดิสแม็กลิสซิ่งครับ อือคำว่าอันธพาลยกนิ้วครับ โอ้ย อันธพาลเหรอ อ๋อ โอ้ฟุยก็เหมือนกันนี่ว่าโอ้ย อ๋อไป ผมว่าอันธพาลมีที่ไหนเร็วในเกมนี้ นั่นตกละ แต่ใครไม่ลองขับเครื่องบินนี่ คงไม่รู้ครับว่า มันยากอ่ะ มันยากจริงๆเชียว แล้วผมบอกนะว่าผมแคสเกมไม่นาน ผมอาจจะไม่มีประสบการณ์เรื่องเกมเสียแล้ว อูเดน not now โอ้ยโอ้ย ทำไมรถมันรถคันสีขาวมันแหลกได้ ไอ้ไม่ใช่พูดแหลก ดิฟและแหลกนั่นแหละ ไม่ได้กดรถคันนู้นหรอ กี่คนเล่นวะเนี่ย เออว่าแต่มันรับเป็นร้อยคนได้ไงเนาะ เอาไว้ห้าสิบคนก็พอแล้ว สิบคนก็พอแล้วโอ้ย ไปชนเขาก่อน แล้วก็วกไปชนอีก นี่ดูความ เห็นไหม ชัดว่าเขาเดือดชัวร์ผมไม่นะโอ้ย รถเขาแรงจริง อะไรครับหนึ่งรถของนั้น เนี่ยสู้รถศูนย์บาทแม่หรอกเขารถกี่บาท รถตำรวจนี่กี่บาทวะ ไปดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะไม่เห็น เอ้ยเจอแล้ว เออไม่ใช่อันนี้ เฮ้ยรถตำรวจนี่สิ้นสุดแล้วเหรอ ดูครับกดไปต่อไม่ได้ละ เห็นแต่รถตำรวจ รถตำรวจคืออันสุดท้ายเลยเบล เพิ่งรู้อาจได้ยินเสียงสุนัขนะครับ นี่เฮาไหมวะแคทเจ็บจ้อ โอ้แล้วก็มีคนด่าสุนัขครับผม เพราะใครไม่ด่าเออแล้วเขาควรรู้นะความคัสเกลอยู่มันระบายความเครียดความเขาเกมที่ต้องมีคนดังเฮ้ยยายอืม อืม ระดับขั้นเทพครับ ไม่ดีนะ โอ้ย ใครไม่ได้ยินก็บ้าแล้วครับ ร้องจริงๆเชียว ร้อง มันร้องมันร้องมันเห่ามันร้องตรงไหนวะ ถ้ามันร้องก็มันร้องต้องเองเองเด้ เออเนอะ เอ๊ะมันมันเห่าได้อยู่ได้วะ ไอ้ สุนัขเบอร์นี่โอ้ย โอ้ เห่าอยู่นั่น เออสำหรับคลิปนี้ยังไม่จบครับอ่าพูดหลอกล่อครับผม <laughs> พูดหลอกล่อด่าขึ้นมาครับจะด่าครับยังด่ามันทางคอมเมนต์นะครับไม่ดีไม่ดีนะครับผม <coughs> โอ้ คอจะแตกแล้วไม่แตกโอ้ย <coughs> กำลังพูด ดีเลย เอออืม เอา ก่อนที่จบคลิปก็ มาตะลุยเด่นไฟ โอ้ย มาเลย อือหือ โอ้ย โอ้ย The Mask Singer ยังจะตกอีกโอ้ย ตกแบบยังเท่ครับ ตกมาแต่คนไม่เห็นหรอกว่าเราโอ้ยชลมุนเหรอชลมุนกันเหรอ อะไรนะคำว่าชลมุน อยู่ใน ชมุนรถ ไอ้เนี่ยชนชนมั่วชนมั่ว ไอ้เนี่ยชนมั่วไอ้ โอ้ อ๋อ โหเชียว ไหนๆก็ พวกมันอยากนั้นกันแล้วครับ แล้วก็จัดเลย <laughs> จัดปืนมาสิครับ เฮ้ยเฮ้ยมีคนชื่อ เป็นคนไทยแหละ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีนะเว้ย มันคนหนึ่งเป็นคน ชื่อไทยๆครับผม ผม ไทยไฟเกมไทยไฟ เกมไทยไฟ เออไม่รู้ครับเขามาโปรโมทเลย อย่ามาโปรโมทในนี้ดี ที่รู้ผมชอบอยากโปรโมท channel ที่ผมชอบมากเลยอยากให้คนไปติดตามไป ส่วน channel ผมก็มันคงไม่รุ่งครับผม เออไม่รู้ ไม่รู้สิ ตัดสินใจง่ายหรือเปล่า เราเพิ่งคัดเกมได้ไม่นานนะครับ ใช่ไหม ยิงไม่ได้ทุกคนเลยเนี่ย มันขยุก ฮี่ บ้าจริง ยิงอะไรไม่รู้หรอก โอ้ไล่นี่ไปไล่นี่ไป ว่าจะรถกับผมอ่ะ ถือปืนด้วย แล้วโดนใครยิงวะเนี่ย ใจ หมุนรอบที่แล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเป้านิ่ง ปังเดี๋ยวเป้านิ่ง ก็ยิงเล่นซะงั้นเลย ป้อนมันจะหาย ไอ้โดนได้เบอร์ อ้าว เหมือนมันภาพมันแหลกไปครั้งนึง ไม่รู้น้องเขาแหลกหรือผมแหลก เหมือนเขาหายแวบไปครั้งนึง น่ะ แล้วก็แวบไปครั้งนึงเออว่ะ หมายควายว่า หมายความว่า มันคือ จัมเปอร์มืออาชีพเหรอ แม่ง อ๋อ มันไปเตรียมรุส เวลาเตรียมรถมันจะเป็นไงรู้ ไม่เคยเห็นคนเตรียมรถต่อหน้าว่ะ ก็เลยงงไอ้นี่กำลังจะเตรียมรถเหมือนกันเออเตรียมรถแม่งก็ต้องอยู่นิ่งดิเออไม่ใช่นะวะ นั่นเตรียมรถเป็นงี้แล้วเหรอ เราทางนี้เห็นตรงนี้ตลอดเลย ยิงแล้วกันไปแล้ว เราไม่ใช่อันธพาลนักล่าปืนเด็ด เออไม่ใช่ปืนเรส เราไม่ใช่คำว่าเฮี้ยมในขนาดนั้น ไอ้นะ ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ยยิงปืนเลยแล้วเนี่ย ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไม่ ไม่ยิงให้หมด เก็บสักห้านัด เพื่อจะเคย โอ้ก็จบคลิปแล้วยิงรถตัวเองเล่นนี่นะวะ ซื้อมาเพื่อรู้เนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม รถนี่เราคงทนที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้ง โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยครับ บ๊ายบายเราอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะเข้าใจป่ะจะได้ติดตามผมได้ทุกคลิปนะคะ